เวลา ที่ชีวิตเรามีความทุกข์มากๆนะ หลวงพ่อให้คาถาไว้บทหนึ่ง เวลาที่ชีวิตเรามีความทุกข์หนักๆนะเรายังแก้ไม่ตกแล้วเรากลุ้มใจมากนะให้ท่องคาถาบทนี้ไว้ คาถานี้สั้นๆ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป มีไหมความทุกข์ที่เกิดแล้วไม่ผ่าน ไม่มีหรอกในชีวิตเรานะผ่านความทุกข์มาตั้งเท่าไหร่แล้ว เห็นไหมว่าทุกอย่างก็ผ่านไป แล้วถ้าความสุขเกิดขึ้นก็ท่องคาถานี้ได้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราก็จะได้ไม่หลง วิ่งหาความสุขวุ่นวาย เวลาอะไรเกิดขึ้นในชีวิตนะไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์กุศลหรืออกุศลนะท่องคาถาไว้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป นะ ใจเราก็จะมีสมาธินะจะสงบขึ้นมา แล้วก็ดูความจริงไปว่ามันจะผ่านจริงหรือไม่จริง อย่างความสุขเกิดขึ้นนะเราเดี๋ยวมันก็ผ่านไปดูสิ สุดท้ายมันก็ผ่านไปจริงๆเวลาความทุกข์เกิดขึ้นนะเรา ทำอะไรไม่ได้เราก็ท่องในใจเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วดูสิมันจะผ่านไม่ผ่าน แล้วมันก็ผ่านจริงๆนะ คอยเตือนตัวเองเรื่อยๆนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราเนี่ย เดี๋ยวมันก็ผ่านไปทั้งหมดแหละ ชีวิตร่างกายเราเองเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ชีวิตร่างกายของคนที่เรารักเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ชีวิตร่างกายของคนที่เราเกลียดเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่มีอะไรเลยที่มาแล้วไม่ไป เนี่ยคอยพิจารณาคอยสอนตัวเองอย่างนี้เรื่อยๆนะ แต่ถ้าเรามีสติมีจิตตั้งมั่นเราดูของจริงไปเลย แต่ถ้าจิตเรายังไม่มีคุณภาพพอเราก็สอนมันไปอย่างนี้นะ ท่องคาถานี้นะคาถานี้เป็นคาถาวิเศษนะ ท่องเรื่อยๆจิตจะส่งสมาธิที่ดีมากๆเลย นะ